สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AD บอลไทย คลิปนี้เรามาพบกันหลังเกมในทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่นักเตะไทยนั้นในต่างแดนได้โชว์ฟอร์มทำผลงานลงสนามกันไปทุกคน ว่านักเตะสายเลือดไทยแต่ละคนนะมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งของลีกล่างของเยอรมันกับเจ้าไม้อาชิติพลคีรมกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ค้าแข่งอยู่กับชวเบนออสบวกทีมในลีกา4ของเยอรมันหรือว่าเลกิออนาลิกาซึ่งในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเกมนัดที่ 20 ของฤดูกาลที่ทีมชวาเบนเอาบวกนั้นของเจ้าไม้ต้องออกไปเยือน DJK Wilsing โดยเกมนัดนี้เจ้าไม้ได้ออกสตาร์ทอยู่ที่มานั่งสำรองของทีม ส่วนดีเทลในเกมนี้นั้นเป็นทางฝั่งของทีมชวาเบนที่เริ่มเกมไม่ได้ดีกว่า และมีโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้ง แต่จังหวะสุดท้ายนั้นยังไม่เฉียบคมมากพอ ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้นต้องเป็นฝ่ายรอตั้งรับแล้วรอโต้กลับเป็นหลัก เกมในครึ่งแรกทำท่าจะจบแบบไม่มีสกอร์ แต่ในช่วงท้ายครึ่งแรกชวาเบนทีมเยือนมารัว 2 ประตูใน 4 นาที จากทางด้านของแบสเซียนเคิร์สที่หลุดเดี่ยวเข้าไปแปบอลสวนตัวเข้าประตูไปนาทีที่ 39 และทางด้านของโจนัสเกรบเมียที่วิ่งเข้ามาบล็อกบอลเคลียร์จากเส้นเด้งเข้าประตูไปในนาทีที่ 43 ทำให้จบครึ่งแรกชวาเบนบุกมานำ0-2 กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลัง เป็นทางด้านของทีมเยือนที่ยังทำได้ดีกว่าและได้โอกาสยิงหลายครั้งก่อนจะมาได้ประตูหนีห่างเป็น3-0 จากจังหวะวิ่งสอดขึ้นมาของโจนัสเกรบเมียในนาทีที่ 59 ก่อนเจ้าตัวนั้นจะมายิงประตูที่ 3 เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวจากจังหวะทิ้งบอลยาวจากหลังมาให้กับเจ้าตัว วิ่งเช็คลายจากครึ่งสนามหลุดเดี่ยวเข้าไปคนเดียวก่อนยกบอลนิ่มๆเข้าประตูไปนาทีที่ 64 โดยหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกันได้ จบเกมชวเบนออสบวกบุกมายิง 4 ประตูใส่ทางด้านของ DJK Wilsing และชนะไปแบบท่วมท้นด้วยสกอร์0-4 ซึ่งเจ้าไม้ในเกมนัดนี้นั้นได้ลงสนามในนาทีที่ 69แต่ลงมาในช่วงที่ทีมนั้นนำห่างไปแล้วทำให้ไม่ได้มีโอกาสบุกขึ้นไปมากนัก และ 4 ประตูในเกมนี้ทำให้ทีมนั้นหยุดสถิติไม่ชนะต่อเนื่องไว้ 6 เกมติดต่อกัน และมีเพิ่มอีก 3 คะแนน มีเพิ่มเป็น 25 คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชวาเบนนั้น จะเป็นเกมที่ทีมนั้นต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสบวกบีในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ต่อจากทางฝั่งของเยอรมันเรามาดูกันที่ลูกครึ่งที่กำลังโลดแล่นอยู่ในลีกรองของสเปนกันบ้าง กับจูดซูซับเบลศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มีโปรแกรมนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเกมเซกุนด้านัดที่ 15 ของฤดูกาลที่กอร์โดบานั้นจะต้องออกไปเยือนคาดิซโดยในเกมนัดนี้นั้นจูซูซับเบลออกสตาร์ทจากม้าสำรองของทีมอีกครั้งหนึ่งโดย detail เกมนี้นั้นเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าในช่วงแรก ก็จะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่กลับมาทำได้ดีกว่าในช่วงกลางครึ่งแรก แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้ ก่อนที่ในช่วงท้ายครึ่งแรกคาดิซจะมาได้จุดโทษในนาที 36 คาเวียร์ออนติเวลอสเป็นคนรับที่สังหาร แต่ว่ายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตู แต่ยังดีที่บอลนั้นมาเข้าทางแล้วตามซ้ำเข้าไปทำให้คาดิดน้ำออกนำไปก่อนในนาทีที่ 38 เกมทำท่าที่จะจบครึ่งแรกที่สกอร์นี้แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเจ้าบ้านก็มาได้ประตูเพิ่มจากทางด้านของโรเจอร์มาร์ตี้นาทีที่ 45+1 ก็สุดท้ายจบครึ่งแรกไปคาดิดนำอยู่2-0 กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นทางบ้านของทีมเยือนนั้นที่เป็นฝ่ายครองเกมบุกเดินหน้าบุกแต่ถึงแม้จะได้ครองเกมเยอะแต่ขาดความเฉียบคมหลังในครึ่งหลังนั้นยิงไปถึง15 ครั้งแต่ตรงกรอบไปแค่ครั้งเดียวและครั้งเดียวนั้นก็ไม่ผ่านมือนายประตูเจ้าบ้านไปได้สุดท้ายจบเกมเป็นทางด้านของคาดิดที่เปิดบ้านเอาชนะกอร์โดบาไปด้วยสกอร์2-0 ทำให้กอร์โดบานั้นพลาดคว้าคะแนนเพิ่มและยังมีเพียงแค่16คะแนนตามเดิมหล่นไปรั้งอยู่อันดับที่17ของตารางและการพ่ายแพ้ในนัดนี้นั้นทำให้กอร์โดบานั้นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่สามารถชนะใครได้ในเกมเยือนเลยและผลงานในการไปเยือนในฤดูกาลนี้ของทีมกอร์โดบานั้นพวกเขานั้นทำผลงานเป็นอันดับบ๊วยของลีกเซกุนด้าเลยทีเดียวโดยทางด้านของในเกมนัดนี้นั้นจูซุซับเบลถึงแม้ว่าทีมนั้นจะตามหลังไปก่อนถึง2ประตูแต่ทีมนั้นก็ไม่ส่งทางด้านของจูซุซับเบลลงสนามทำให้ทางด้านของจูดเบลนั้นต้องรอโอกาสในการลงสนามต่อไปในสัปดาห์หน้าโดยโปรแกรมนัดถัดไปของทีมกอร์โดบานั้นจะเป็นเกมเซกุนด้าสเปนนัดที่16ของฤดูกาลกอร์โดบาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลซาราโกซาในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย เรามาต่อกันที่ทางฝั่งของลีกเอเชียกันบ้างสำหรับทางด้านของเจลิกทีแพทริกกุสซับสันศูนย์หน้าลูกครึ่งทีมชาติไทยที่ถูกส่งลงไปเล่นให้กับนาราคับในซีซั่นนี้โดยในเกมนัดนี้นั้นเป็นนัดสุดท้ายในบ้านของนาราคับกุสซับสันมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมในเกมนัดนี้โดยเป็นเกมนัดสุดสัปดาห์ในศึกเจลีกทีนัดที่ 37 ของฤดูกาลนาราคับที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิวาเตะกูล่าโมริโอกะที่อันดับสุดท้ายของตารางที่ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในเกมนัดนี้นะทางฝั่งเจ้าบ้านของนาราที่ทำได้ดีกว่าและมีโอกาสยิงหลายครั้งในครึ่งเวลาแรกแต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้และเกมทันท่าจะจบครึ่งแรกก็ไปแบบไลฟ์สกอร์ก่อนสุดท้ายในช่วงท้ายครึ่งแรกนาราขับเจ้าบ้านจะไม่ได้ประตูออกนำไม่สำเร็จจังหวะไหลบอลมาทางขวา โยซุรุโยชิมุระเลี้ยงจี้แหวกจากริมเส้นก่อนไหลให้กับยูกิโอคาดะจับบอลก่อนซัดไปที่เสาไกลแต่บอลโดนไม่ดีทำให้ปริ้นมากลางประตูทางด้านของทัตสึมะซากาอิยืนอยู่ตรงนั้นพอดีจิ้มเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนาทีที่ 44 ของเกมก่อนจบครึ่งแรกที่สกอร์ทางด้านของนาราขับนำอยู่1-0 กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังกลายเป็นทีมเยือนกุล่าโมริโอกะนั้นที่เป็นฝ่ายทำให้ดีกว่าและเดินหน้าบุกใส่อย่างหนักแต่สุดท้ายไม่สามารถเจาะแนวรับของนาราขับเข้าไปได้ สุดท้ายจบเกมที่สกอร์เดียวกับในครึ่งเวลาแรกเป็นนาราคับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกูล่าโมริโอกะ 1-0 โดย 3 คะแนนในเกมนัดนี้นั้นของนาราคับทำให้พวกเขามีเพิ่มเป็น 39 คะแนน ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง และทำคะแนนหนีทางด้านของ YSCC โยโกฮาม่าที่อยู่ในโซนตกชั้นเพิ่มเป็น 7 คะแนน และเหลืออีกเกมเพียงแค่นัดเดียวเท่ากับว่านาราคับนั้นณขณะนี้รอดตกชั้นอย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อย ส่วนหน้าของแพทริกกุสตัฟสันนั้นในเกมนัดนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีม และทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพึงพอใจ และมีจังหวะได้ยิงไปถึง 3 ครั้ง มีจังหวะได้ลุ้นก็คือจังหวะยิงไปติดบล็อก แล้วก็มีจังหวะพลิกตัว half volley แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปนาทีที่ 66 ของเกมส่วนในเกมนัดถัดไปของทีมนาราคับนั้นจะเป็นเกมเจลีก 3 นัดสุดท้ายที่ทีมนาราคับนั้นที่รอดตกชั้นไปที่เรียบร้อยแล้ว จะต้องออกไปเยือนทางด้านของชไวเก้นคานาซาวะในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และทั้งหมดนี้ก็คือหลังเกมของนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับผม ในสัปดาห์หน้าพวกเขาจะมีผลงานเป็นอย่างไร สามารถติดตามกันได้ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่นี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ